สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนนะครับวันนี้พบช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าพี่น้องวันนี้พบกับบ่าวเดครับพี่น้อง ว่าสิพาพี่พาน้องมากิน ขนมจีบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นขนมจีบของเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จะมีฮอทดอกนะครับพี่น้องฮอทดอกก็เป็นของเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำจิ้มครับพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มครับพี่น้อง น้ำจิ้มเฮ็ดเองนะครับผม สาวก้อยเป็นคนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หมายคือเว้าดูแท้เนาะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หลังจากที่บ่าวเดเนาะไปไต่เขียดพี่น้องไปไต่เขียดมาเนาะ มีแต่บักใหญ่ๆพี่น้องซ้ำสามนิ้วเนี่ย ซ้ำกบน้อยบ้านเฮาพี่น้องเขียดบ้าน เขียดเกาหลีเขียดบ้านเพิ่นเนาะครับผม ได้บักหลายพี่น้องเดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับติดตามเด้อพี่น้องมาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง เฮามานำกันเลยครับ มาใส่เลยพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มแบบ เป็นน้ำจิ้มอิหยังกับ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำพี่น้อง ซีอิ๊วดำบ้านเฮา ซีอิ๊วดำใส่น้ำตาลใส่ชูรสใส่น้ำปลาลงไป ก็เป็นน้ำจิ้มได้แล้วพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นไปลองเลยครับเอาซีอิ๊วดำแล้วก็ น้ำตาลชูรสน้ำปลาลงไปแค่นั้นก็แล้วก็ใส่พริกเล็กน้อยพี่น้อง อืม ได้ยินเสียงเขียดบ่พี่น้อง มีแต่บักใหญ่ๆอะค้างไว้อยู่นี่ครับ เพิ่นน่ะห้อง แล้วสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ มามากินกันก่อนครับ
เกาหลีเอิ้นหยัง
หิวข้าวบ่บอกเกาหลีเอิ้นมันดุงนะครับผม เกาหลีเอิ้นมันดุงพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นขนมจีบเนาะ
ขนมจีบ ติ่มซำไปเนาะ
ใส่หยังบ่
ผักแป้น
ผักแป้นผักกาดแล้วก็สิมีหมูเนาะพี่น้องเนาะ ไข่แหน่อยู่แซ่บอยู่ ทุ่มแบบ
จะห้าทุ่มแล้ว
บาด ตอนนี้สิห้าทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ไปไต่เขียดโดนเติบพี่น้อง มีแต่บักใหญ่ๆ อืม ฮอทดอก ฮอทดอกไว้กินท้าย เอาไปกินกับน้ำจิ้มไก่พี่น้อง คือสิเผ็ดเผ็ดไป พริกเผ็ดเนาะ
เฮ็ดพริกค่ะ
อืม มื้อนี้บ่เว้าพื้นเด้อพี่น้องนะ คร้านเว้า ใส่ ใส่ข้าวพร้อมใส่เส้นพร้อมติข้าวคือเส้นใส่เส้นนะครับ เส้นร้อน รสชาติสิประมาณ คล้ายๆของเราครับแต่ว่า ของบ้านเรามันสิเข้มข้นกว่าเนาะพี่น้องของเพิ่นสิ ออกรสจืดๆจักหน่อยครับ อืม บ้านเราเอิ้นอิหยังติ่มซำจ้ะ ขนมจีบ ขนมจีบเกาหลี เผ็ดเกินนะ แล้วเลยพี่น้องขอแรงให้บ่ได้กินหรอก เดือกแล้ว เป็นใส่อันเดียวกันมัน พี่น้อง ว้ายเผ็ด พริกพริกเผ็ดแฮะ อืม สู้ของไทยบ่ได้ แต่ว่าก็ บ่ได้แก่อยู่พี่น้อง ของบ้านเราเนื้อหลายกว่านี้เนาะ เฮ็ดเอง อันนี้สิเป็นผัก ผักซะส่วนใหญ่นะครับผม ใส่ บักนาวพร้อมบ่ ใส่บักนาวพร้อมได้พี่น้องนะ แต่อย่าไล่ใส่หลายสิส้ม ไผมักส้มก็ใส่หลาย ใส่ฮอทดอกนะ ฮอทดอกแซ่บๆเข้ากันหมดฮะ อืมอันนี้สินะพี่น้องอืม เลี้ยวเฮียอะไรกันเนี่ย ไต่เขียดมาปาดหลายครับพี่น้องเลย บ่ได้ไปไกลเด้อยู่หน้าเฮาเนี่ยอยู่หน้าห้องพักนี่ครับ เพิ่นปล่อยน้ำใส่หน้าพี่น้อง บัดที่นี่เขียดก็โผล่หัวขึ้นมา เขียดบ้านนี้บ่บ่แคะคือบ้านเฮา <coughs> คุ้นครับผมขนาดน้ำได้หลาย โดหัวขึ้นมาเฮาก็เอามือจับเลย แต่ว่าตัวใดตื่นก็มุดครับผม มุดน้ำแต่น้ำบ่เลิกปานใด ได้หลายเติบ โอ้ ต้มซั่ว ได้สิบ่เกือบห้าสิบโตอยู่ติ นี่โตซ้ำสามนิ้วพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาก็เขียดโม่ครับผมเขียดอีโม่ใหญ่ <laughs> หรือว่ากบน้อยไปจังซั่นเนาะ โตใหญ่ อืม เหี่ยนะครับผม มา กินต่อสาวก้อย กินบ่ สาวก้อยมันอิ่มแล้ว
มันจ้องไม่หันแล้วไปกินหรอก แค่นั้นแหละ
บ่จงแล้ว
บอกพี่น้องโลดเพื่อ
เออเอามากินกับบ่กินเนาะ
อืม
ใส่มาเลยล่ะ
หมาตาย หมาตาย
บ่เอาหรอก คันก็บอกไปกวนปองนะ
บ่ คนไปแล้วจะนอนแล้ว
พี่น้อง พอแล้วครับ คำสุดท้ายพักผ่อนครับผม อืม ฮอทดอกฮอทดอกบ่แซ่บครับ <laughs> บ่ผ่าน อันนี้เอาไว้ให้ก้อยเนาะสองอัน แล้วก็ฮอทดอกฮอทดอกบ่ผ่านครับ บ่เข้ากัน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับผม ก็มานั่งกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งว่าสิคือบ่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเราเฮ็ดงานมามีเมื่อยเนาะพี่น้อง ลงแต่คลิปเฮ็ดงานหลายกับ เมื่อยเมื่อยแทนเนาะพี่น้อง <laughs> ลงคลิปกินกัน ยอด วิวก็หลายขึ้นจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอีสานคนไกลบ้านนะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ